สวัสดีครับ ผมช่างเบียร์จาก GET House Service นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านศรีจันทร์อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมงานต่อเติมครัวบ้านเดี่ยวนะครับผมขนาดพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับ เราต้องบอกก่อนว่า ในส่วนของงานยังมีงานความสะอาดและงานสีนะครับ เราจะทำการเก็บให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันก่อนแล้วกันครับ เชิญครับ อ่าครับนี่เป็นส่วนงานต่อเติมที่ลูกค้าใช้บริการเรานะครับ ส่วนนี้จะเป็นผนังบ้านเดิมนะครับอ่าตั้งแต่ ฝั่งนี้เป็นต้นไปจะจนถึงกำแพงนะครับ จะเป็นส่วนงานต่อเติม ตรงนี้จะมีโครงสร้างด้านล่างนะครับ จะเป็นเสาเข็มไมโครพายนะครับผมมีความยาวประมาณ สิบแปด เมตร ลึกถึงชั้นดินแข็งเลยนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นงานฐานรากและงาน คานคอนกรีตนะครับ ตัวคานคอนกรีตเนี่ยก็จะเป็น คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็มีพื้นคอนกรีตซึ่งเป็นพื้นเทในที่นะครับ ซึ่งความแข็งแรงก็ ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมแน่นอนครับผมก็ต่อเติมกับเรานะครับผม เดี๋ยวแนะนำในส่วนของ โครงหลังคากับวัสดุมุงนะครับ วัสดุมุงเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับผมมีท้องสีขาวนะครับ ซึ่งก็ตัดกับตัวโครงเหล็กสีดำ สีดำด้านนะครับผมก็มีความสวยงามเรียบหรูนะครับผมประมาณนี้ ครับต่อมาเป็นการแนะนำในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวลูกค้าอยู่ที่ประมาณความยาวเคาน์เตอร์นะครับเป็นรูปตัว L ความยาวอยู่ที่ประมาณสามเมตรหกสิบนะครับผมก็จะเป็นรูปตัว L ลักษณะนี้เลยนะครับ จะประกอบด้วยบานประมาณนี้นะครับ จะประกอบด้วย บานคู่บานซิงค์คู่นะครับหนึ่งบานแล้วก็บานถังแก๊สหนึ่งบานนะครับ แล้วก็บาน ซิงค์คู่ใต้ซิงค์บานคู่ใต้ซิงค์อีกหนึ่งบานนะครับผม ส่วนกระเบื้อง top เคาน์เตอร์นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัวกระเบื้องแกรนิโตเนี่ยก็จะมีความแข็งแรง ไม่แพ้กับ top หินแกรนิตเลยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเช่นกันและก็แข็งแรงด้วยนะครับ ส่วนผนังผนังลูกค้า อันนี้เราทำการออกแบบให้ลูกค้านะครับ เราปูกระเบื้องตั้งแต่ระดับ top เคาน์เตอร์ขึ้นไปจนถึงแนวของโครงหลังคาเลยโดยรอบเลยนะครับ ประมาณนี้ ปลั๊กไฟปลั๊กไฟตัวนี้เราจะตั้งปลั๊กกาวคู่ให้ลูกค้าจำนวนสองจุดนะครับ ลูกค้าสามารถตั้งไมโครเวฟหรือเครื่อง หม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบริเวณนี้ได้เลยนะครับ เราจะมีการ test ระบบให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสายลายสายกาวสายนิวตันเราเลือกใช้ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นส่วนของของใช้ที่ลูกค้าซื้อเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็น เตาแก๊สคู่นะครับลูกค้าซื้อเข้ามา ส่วนนี้จะเป็นเครื่องดูดควันนะครับแรงดูดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คิวบิกนะครับ ตัวนี้เป็นชุดตู้แขวนนะครับ ชุดตู้แขวนก็จะมีตู้แขวนเดี่ยวนะครับ แล้วก็ตู้แขวนคู่นะครับที่ลูกค้าซื้อเข้ามาเราทำการติดตั้งให้นะครับ ประมาณนี้เลย ครับแนะนำในส่วนของไฟนะครับผมบริเวณนี้ลูกค้าจะทำการวางตู้เย็นนะครับผมก็จะมีช่องว่างอ่าสามารถวางตู้เย็นตู้ใหญ่ได้หนึ่งเครื่องเลยนะครับก็จะมี ปลั๊กเตาคู่ให้สองจุดนะครับสามารถใช้กับการเสียบตู้เย็นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้เลยแล้วก็จะมีสวิตช์หนึ่งจุดที่ทำการเปิด แสงสว่างของตรงนี้นะครับผม ถัดมาก็จะมี ปลั๊กกาวคู่ด้านล่างอีกหนึ่งจุดนะครับผมให้ลูกค้า ให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณการซักล้างนะครับจะมี ตั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็จะตั้งปลั๊กกาวคู่ไว้ให้หนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็จะมีระบบน้ำนะครับเดินน้ำเดินท่อน้ำดีไว้ให้ลูกค้าหนึ่งจุดรวมถึงท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้านะครับตัวนี้เดี๋ยวเราต้องตัดออกอีกนะครับเพื่อให้เอาสายน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าสามารถเสียบเข้าระบายน้ำได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดไฟด้านนอกอีกหนึ่งจุดนะครับผมก็จะเป็นไฟหน้าประตู นะครับ ส่วนไฟในครัวเนี่ยแสงสว่างในครัวเนี่ยจะมีทั้งหมดสามจุดนะครับผมก็จะสองหลอดฝั่งขวาฝั่งนี้ก็จะเปิดจากสวิตช์ด้านข้างที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับส่วนไฟโซนเคาน์เตอร์จะเปิดจากด้านในนะครับลูกค้าเดินออกมาจากในบ้านสามารถเปิดสวิตช์เพื่อให้แสงสว่างได้เลยนะครับแล้วก็มาเปิดตรงนี้อีกตัวนึงก็ติดสองตัวเลยนะครับ ครับในส่วนของงานไฟฟ้าที่เราเดินท่อร้อยสายนะครับเราจะเดินเกาะกับโครงเหล็กด้านบนนะครับเราจะเดินผ่านท่อร้อยสายทั้งหมดนะครับผมแต่ละจุดที่มีการพักเนี่ยเราจะต้อง ตั้งบล็อกเป็นบล็อกสีขาวก็คือ junction box ขนาดสี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับทุกจุดที่จะเข้าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กหรือเข้าแสงสว่างเราต้องตั้ง junction box ก่อนนะครับแล้วก็จะมีการดัดโค้งท่อเข้าหา shape ต่างๆในการ ที่จะเดินออกไปนอกบ้านหรือจะเป็นส่วนของแสงสว่างอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสวยงามเลย ครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านกันนะครับอันนี้เป็นคุณออมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นเจ้าของบ้านที่ใช้บริการต่อเติมกับเรานะครับเดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกลูกค้านะครับ เรารู้สึกยังไงบ้างครับที่ใช้บริการการต่อเติมกับเรา
ก็ทางบริษัทก็ต่อเติมดีนะครับก็ถูกต้อง ตามการก่อสร้างนะครับครับ
อ่าโอเค ก็ลักษณะงานประมาณนี้โอเคนะครับผมมีอะไรติดปัญหาก็สามารถแจ้งได้นะครับผม
ครับครับ ครับ
ส่วนงานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเก็บงานสีแล้วก็ความสะอาดก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วน บ้านบ้านหลังนี้นะครับเราต้องแจ้งก่อนว่าลูกค้ามีประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ต่อเติมของเราเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะครับลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามากับเราได้เลยเราจะมีรับประกันให้นะครับเราจะมีทีมช่างเข้ามา service ให้
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับคุณเราสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากผลงานของผมไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาใน Inbox Page ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดผลงานของเราใน อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ